เรื่องราวลึกลับของคำสาปหมอผีแห่งเมืองกาซาม่า เหตุการณ์นี้เกิดที่เมืองกาซาม่า เมืองแห่งนี้เป็นเมืองเล็กๆ อยู่ทางภาคเหนือของประเทศโรดีเซีย ภายในเมืองกาซาม่า ประชากรส่วนใหญ่จะเป็นชนพื้นเมืองเผ่าเวมบา ซึ่งมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์และโชคลางอย่างรุนแรง การดำเนินชีวิตประจำวันของชนเผ่านี้จะเกี่ยวพันกับไสยศาสตร์แทบทุกอย่าง เอเดียน รูค เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของเมืองกาซาม่า และนอกจากนี้เขายังเป็นช่างภาพสมัครเล่นที่ชอบถ่ายภาพแปลกๆส่งไปขายให้แก่นิตยสารหรือหนังสือพิมพ์ต่างๆเป็นรายได้พิเศษ รูคเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เมืองกาซาม่าได้เพียงสามเดือน และได้รับรู้มาว่าพิธีฝังศพหัวหน้าเผ่าเวมบา มีความแปลกประหลาดมาก นั่นคือชนเผ่านี้จะนำศพของหัวหน้าเผ่าไปฝังภายในกระท่อมหลังใหญ่ ซึ่งถือเป็นสุสานอันศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นก็จะรอคอยให้ศพเน่าเปื่อยจนเหลือแต่กระดูก แล้วทำการขุดเอาโครงกระดูกขึ้นมา เพื่อจะทำพิธีฝังลงไปใหม่อีกครั้ง การฝังโครงกระดูกในครั้งที่สองนั้น จะจัดให้ศพอยู่ในท่านั่ง โดยจะยกกระดูกแขนขึ้นมา จนโผล่พ้นระดับของพื้นดิน กระดูกนิ้วมือทั้งห้านิ้วของศพจะใช้ไม้สามง่ามผูกตรึงเอาไว้ เพื่อให้ชาวเผ่าเวมบา ได้เข้ามาจับมือแสดงความเคารพ หรือจับมือทักทายศพเป็นครั้งสุดท้าย กระท่อมใหญ่ที่ฝังศพหัวหน้าเผ่านั้น ถือว่าเป็นเขตหวงห้าม ซึ่งจะไม่ให้ชาวผิวขาวหรือชนเผ่าอื่นๆ ย่างกรายเข้าไปอย่างเด็ดขาด ที่หน้ากระท่อมจะถูกจัดเวรยามรักษาการเอาไว้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีหมอผีคอยเฝ้าอยู่ด้วยอีกสองคน เอเดียน รู้ต้องการถ่ายภาพกระดูกมือหัวหน้าเผ่าที่โผล่พ้นขึ้นมาเหนือพื้นดิน โดยหวังว่าจะเอาไปขายให้กับหนังสือพิมพ์ เขาจึงไปยังกระท่อมสุสานแห่งนั้น แต่เมื่อเขาไปถึงและพยายามจะเข้าไปถ่ายรูป หมอผีทั้งสองคนที่คอยเฝ้าสุสานก็เข้ามาขัดขวางและห้ามไม่ให้บรูคเข้าไปในกระท่อม แต่บรูคก็ยังพยายามดื้อดึงไม่ฟังเสียงห้ามและดันทุรังบุกเข้าไปในกระท่อมสุสานแล้วทำการถ่ายภาพกระดูกมือที่โผล่พ้นเหนือพื้นดินจนได้ การกระทำของบรูคทำให้หมอผีทั้งสองโกรธเคืองอย่างถึงที่สุด เพราะพวกเขาถือว่าคนผิวขาวบังอาจเข้าไปรบกวนวิญญาณของหัวหน้าเผ่าและไม่ให้เกียรติกับพิธีกรรมประจำเผ่าของพวกเขา หมอผีจึงตะโกนสาปแช่งบรูคว่าจะต้องถึงแก่ความตายภายในสามวัน แต่บรูคไม่สนใจ อีกทั้งยังหัวเราะเยาะต่อคำสาปแช่งเหล่านั้นด้วย เพราะเขาเห็นว่าเรื่องพ่อมดหมอผี พิธีกรรมคำสาปแช่งทั้งหลายนั้น ต่างเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ อีกสามวันต่อมา ขณะที่บรูคกำลังยืนอยู่บริเวณใกล้ๆเสาธงที่หน้าสำนักงาน อยู่ๆ เสาธงก็ล้มและโค่นลงมาทับร่างของบรูคจนเขาเสียชีวิตทันที เหตุการณ์ที่เสาธงโค่นล้มลงมาทับบรูคจนเสียชีวิตนั้น สรุปสาเหตุได้ว่า เนื้อไม้ของเสาถูกมอดกินจนผุกร่อน ทางการสรุปผลการเสียชีวิตของบรูคว่าเกิดจากอุบัติเหตุ แต่ชาวเผ่าเชื่อว่า เอเดียน บรูคต้องตายไปเพราะอำนาจคำสาปของหมอผี เหตุการณ์เล่าขานของชนเผ่าเวมบานี้จะเป็นเพราะความบังเอิญ หรือเป็นเพราะคำสาปของหมอผีประจำเผ่า ก็ยังคงเป็นปริศนาที่หาข้อสรุปกันไม่ได้